One, two, three, come on!
ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุทุกคนพบกับสองกูปีรอยป๋อง กับทีมงานชุดบ้านพักชายเนาะโอ้ยหมู่บ้านนี่ครับ ไปใส่รางถิ่มไว้มันคักมันเนี่ยครับแต่ปลาตองมาลาบสิบกว่าโตครับพี่น้องมีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้ล่ะเคยเห็นบ่พี่น้องปลาตองพี่น้อง มันนี่มันแห้งครับพี่น้องประมาณสิบกว่าโตครับปลาตองครับพูนน่ะมีแต่ปลาโตเอฟพี่น้องโอ้ยตัวทำฟ้ามือพี่ลาบเหนียวๆพี่น้องมากินน้ำกันพี่น้อง ลาบเหนียวแน่ลาบสุกแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเพิ่งได้ลาบปลาตองครับตัวบักใหญ่นะครับทีมงานเพิ่น ได้ทำการไปหาปูหาปลามาอันสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้นำเสนอครับลาบปลาตองสูตรแซ่บดาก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 มามามาพี่น้องนี่ ทำการดอกเก็ตเอาอันเออเหมือนไม่เก็ตเนาะข้าวหนังมันออกแล้วครับเนาะ เอาหนังปลาออกแล้วก็มาเอาเด็ดเอาเนื้อมาซับครับ ซับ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 บัดนี้เพนสิลาบดิบลาบสุกบ่ฮู้กันครับ รอติดตามตอนต่อไปครับพี่น้องโอ้ยคนน่ะ เนื้องามขนาดครับพี่น้องปลาตองครับ ปลาตองตัวใหญ่นึงพี่น้องคนน่ะ มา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 กินลาบปลาตองกันพี่น้องคนน่ะโอ้ยเป็นแสบยังพี่น้องเอ้ย แสบแสบแสบพี่น้อง วันนี้เรานำเสนอลาบปลาตองมันนี้ครับมันคักมันแหนงวะมีแต่ปลาตองเหมือนตอนครับพี่น้อง คักแห้งมา จนมันคักมันแหนงว่าเช้านี่ โอ้ยเนื้อแข็งตันเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยลาบปลาตองครับมื้อนี้ ผู้ใดเขาเบิ่งแล้วก็ขอฝากกดติดตามช่อง กูปีรอยปองน้ำเด้อเด้อครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปลาบมื้อนี้สิทำการลาบสุกครับพี่น้องโอ้เอาปลาตองมาแล้วก็มา ลวนเนาะพี่น้องเนาะลวนมันสุกเด้อใส่ผักหอมเตรียมไว้ครับพี่น้อง โอ้ยบุญเนี่ยใส่ผักหอมไว้ก่อนครับพี่น้อง มีทำการลาบปลาตองสู่พี่น้องกินเด้อลาบสุกพี่น้องเนาะผมบ่ค่อยกินดิบครับกินดิบเป็นขี้กระเตอครับพี่น้องลาบสุกมันจะบ่เป็นขี้กระเตอ เดี๋ยวครับใส่พริกไปครับใส่ได้เผ็ดได้ครับพริกนี่ผงชูรสนี่ใส่ได้แซ่บหลายพี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะข้าวโขกเลยครับ ข้างล่างนี่ที่โลนออกวัดนะพี่น้องเอ้ยพอได้กินเข้าไปนี่นี่น้ำปลาครับน้ำปลาใส่ได้ไรพี่น้องใส่ได้เข้มไรพี่น้องน้ำปลานี่โอ้ยใส่ไปครับพี่น้อง ใส่น้ำปลาเดียวเนาะใส่น้ำปลาเดียวครับพี่น้อง ใส่กับขัวครับพี่น้องกับขัวเขาต้อง อันขัวเองนะพี่น้องเด้อเป็นเรื่องแซ่บ ตำอันเองขัวเองโอ้แซ่บพี่น้องหอมห่วยพี่น้องเลย นี่ครับนั่นก็คนเขามันเข้ากันครับคลุกเขาเข้ากันครับพี่น้อง คลุกขันเข้ากันครับพี่น้องโอ้เป็นแซ่บบ่พี่น้องมามามากินกันเด้อพี่น้องดับปลาตองไปพี่น้องเปิดดาบปลาตองครับก้อยปลาตองครับกันดาบมันสิเป็นดาบดิบเนาะครับพี่น้องอันนี้มันอันดาบสุกเอิ้นก้อยเนาะครับเนาะแถวหน้าน้ำเกินก้อยใส่ผักหอมไปพี่น้องผักหอมใส่ได้แซ่บหลายพี่น้องใส่ได้แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยพี่น้องอย่าได้พูดมากเด้อพี่น้องเด้อ มันน่ะโอ้ยเป็นแซ่บยังพี่น้องเอ้ยมามาเด้อพี่น้องไปเขาว่าเบิ่งแล้วมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมานี่เสนอนำคือก้อยปลาตอง มามามาพี่น้องกินกันพี่น้อง บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องช่วงนี้ก็หาอยู่หากินคือเก่าดอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มีแต่คลิปหาอยู่หากินนะพี่น้องเมื่อใดมันมันแน่ก็มันมันเมื่อใดบ่มันก็ได้แต่ปลาก็ดีเมื่อใดมันแน่ก็ได้ปลาตอปลาตองครับ มาเด้อพี่น้องมากินของกันพี่น้องเอ้ยพุ่นนะเป็นแซ่บบ่พี่น้อง อันนี้เฮิรนก้อยครับก้อยปลาตองสุกครับพี่น้องก้อยปลาตองสุกอันนี้ว่าบ่ได้ลาบนี่โอ้ยบ่พริกนี่ใส่หลายแซ่บหลายครับแซ่บหลายก็ซ้ำครับพี่น้องพอได้ พอได้มักเผ็ดก็ใส่หลายครับพอได้บ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่ให้อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คืออัน คักแบบว่ากินแบบสไตล์อินดี้อีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องบ่ยังบ่ต้องหยังมากมายครับพี่น้องกินแบบ อีสานบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง แซ่บแซ่บหลายพี่น้อง จนได้เลียมือนะพี่น้องเอ้ยบ่เลียมือไหนเนาะพี่น้องเนาะมันเผ็ดเนาะบ่เลียงเลยเออมาเสร็จแล้วครับ โอ้ยก็สิได้กินแล้วพี่น้องปอมไปมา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 กินกันเด้อพี่น้องเอ้ย สุขุทุกคน นี่ครับ ผู้ใดเขาเบิ่งแล้วฝากขอฝากกดติดตามช่องกูปีดอยปองน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อนำกราบสวัสดีครับ